สวัสดีค่ะ วันนี้สบายใจไทยฟิน และอร่อยชัวร์ครัวไทยนะคะก็จะมาแนะนำวิธีไลฟ์สดหลายเพจพร้อมกันด้วยมือถือเครื่องเดียวนะคะ จะทำอย่างไรนั้นเรามารับชมกันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ขอบอกไว้ก่อนว่า เพจที่คุณจะไลฟ์พร้อมกันได้หลายเพจพร้อมกันนั้น คุณต้องใช้อีเมลเดียวกันนะคะ ถึงจะใช้ได้นะคะ ก็เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าทำยังไง หยิบมือถือของคุณขึ้นมานะคะ แล้วก็เปิดไปที่ Facebook ค่ะ เมื่อกดไปที่ Facebook นะคะก็จะเป็นหน้าจอ Facebook ปกติทั่วไป ก็กดไปตรงคำว่าตรงรูปวงกลมเล็กๆนะคะ ที่เป็นรูปโปรไฟล์ของเรานะคะ กดเข้าไปค่ะ ก็จะเป็นเมนูนะคะ เมื่อเข้ามาในหน้าเมนูนะคะ เราต้องเปลี่ยนจาก Facebook ให้เป็นเพจซะก่อนค่ะ เลือกมาเพจใดเพจหนึ่งนะคะ เพจไหนก็ได้นะคะ เพราะว่าเรามีหลายเพจนะคะ เลือกมาเพจหนึ่งให้เป็นเพจหลักนะคะ ในการไลฟ์สดนะคะทุกคน เราเข้ามาที่เพจของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ไปตรงคำว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่นะคะ แล้วก็กดเข้าไปคำว่าวิดีโอถ่ายทอดสดค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ กดเข้าไปเลยค่ะ แล้วเราก็จะเข้ามาเจอหน้าการตั้งค่าไลฟ์สดนะคะ เราก็ตั้งค่าไมค์ตั้งค่ากล้อง ตั้งค่าสติกเกอร์ ตั้งค่าเอฟเฟกต์ ตั้งค่าทุกอย่างให้มันเรียบร้อยนะคะ จะเปิดดาวก็เปิดตรงนี้นะคะ แล้วก็กดคำว่าเมนูขีด3ขีดมุมขวาด้านล่างนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ แล้วก็กดคำว่าการโพสต์ข้ามนะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ กดเข้าไปการโพสต์ข้ามนะคะ กดเลยค่ะ ต่อมานะคะให้เรานะคะกดเลือกเพจที่เราจะไลฟ์สดนะคะมี 10 เพจ มี 5 เพจ มี 3 เพจก็กดเข้าไปค่ะ จะไลฟ์กี่เพจก็กดเข้าไปนะคะ เพจใดเพจหนึ่งนะคะ ที่เราเลือกนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ ก็กดติ๊กเครื่องหมายถูกนะคะ ในช่องสี่เหลี่ยม ในเพจที่เราจะเลือกในการไลฟ์สดนะคะ พร้อมกันนะคะ เลือกมาเลยค่ะ เมื่อเลือกเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้นะคะ แล้วก็เราก็จะไปกดคำว่าเริ่มถ่ายทอดสดก็เป็นอันเสร็จพิธีค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับการไลฟ์สดหลายเพจพร้อมกันด้วยมือถือเครื่องเดียวนะคะก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ชมที่รับชมนะคะก็ อยากจะ แนะนำวิธีการใช้ Facebook การไลฟ์สดนู่นนี่นั่นการสร้างรายได้ Facebook นะคะก็จะนำวิธี ดีๆมาแชร์บอกต่อกันไปนะคะเพื่อที่เราจะง่ายต่อการสร้างเพจของเรานะคะก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพจสบายใจไทยฟินและเพจอร่อยชัวร์ครัวไทยด้วยนะคะขอบคุณมากนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะกดติดตามให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบายเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปโอ้ยเหนื่อยค่ะบ๊ายบายค่ะ